สวัสดีค่ะภัคพรสุวรรณสุข ตำแหน่งผู้ช่วยนักพัฒนาการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ตำบลทับน้ำนะคะ นั่นคือ Raina House บ้านพักโฮมสเตย์ไพรเวทค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศรอบๆ ด้านในกันด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สัมผัสประสบการณ์พักผ่อนสุดพรีเมียมที่ Raina House โฮมสเตย์ส่วนตัวสุดหรูหราที่อยุธยา พักผ่อนแบบสบายๆ slow life ใช้ชีวิตช้าๆ เพื่อเยียวยาความเหนื่อย พักผ่อนความวุ่นวาย สัมผัสกับบรรยากาศดีๆ ไม่ว่าคุณจะวางแผนปาร์ตี้ แคมปิ้ง จัดเลี้ยง สัมมนา ทาง Raina House มีครบจบที่เดียว ห้องดีลักซ์ เตียงคู่คิงไซส์ พูลไซด์เทเลส สำหรับเข้าพักสองท่าน พร้อมอาหารเช้า ห้องซูพีเรียร์ เตียงคู่คิงไซส์ การ์เด้นเทเลส สำหรับเข้าพักสองท่าน พร้อมอาหารเช้า ห้องซูพีเรียร์ เตียงคู่คิงไซส์ ระเบียงชั้นสอง วิวสระว่ายน้ำ สำหรับเข้าพักสองท่าน พร้อมอาหารเช้า ห้องนอนเตียงคู่ควีนไซส์ สำหรับพักสองท่าน พร้อมอาหารเช้า ห้องนอนสองเตียงเดี่ยว สำหรับเข้าพักสองท่าน พร้อมอาหารเช้า ห้องสัมมนาสุดหรูหรา Raina House รับจัดอีเวนท์ทุกรูปแบบ จะสัมมนา ประชุมใหญ่ จัดเลี้ยงบริษัท รับน้อง หรือจะงานปาร์ตี้อื่นๆ สถานที่ทำกิจกรรมกว้างขวาง ปลอดโปร่ง สามารถรับผู้เข้าร่วมได้เยอะ Raina House พร้อมเนรมิตทุกงานเพื่อคุณ พักที่ Raina House ไม่ต้องกลัวเบื่อ ไม่ต้องกลัวว่าง หรือกลัวเงียบเหงา เรามีกิจกรรมให้ทำ เช่น ใส่บาตรพระสงฆ์ยามเช้า ปั่นจักรยานชมวิว พายเรือรับบรรยากาศ ว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำส่วนตัว อีกทั้งยังมีห้องฟิตเนส สามารถออกกำลังกายได้ตามใจคุณ หรือจะเป็นแคมปิ้งยามค่ำคืน กับบรรยากาศที่แสนจะธรรมชาติ ที่นี่ Raina House
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบรรยากาศรอบๆ กับอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ตำบลทับน้ำของเราค่ะ นั่นคือ Raina House บ้านพักโฮมสเตย์ไพรเวทค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจเข้ามาพัก สามารถติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ บ้านเรามีที่นี่ทับน้ำ สวัสดีค่ะ